พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงมีโครงการในพระราชดำริมากมายที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาที่ดิน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน ยกตัวอย่างเช่น โครงการแกล้งดิน คือโครงการวิจัยและพัฒนาดิน ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ทรงพระราชทานแนวคิดขึ้น เพื่อแก้ปัญหาดินเปรี้ยวจัดในภาคใต้ โดยเฉพาะพื้นที่ปลูก จุดประสงค์คือเรียนรู้กลไกปัญหาดินเปรี้ยวอย่างแท้จริง และกำหนดวิธีแก้ไขที่ถูกต้องและยั่งยืน ผลลัพธ์คือทำให้พื้นที่ดินปลูกจำนวนมากกลับมาใช้ทำการเกษตรได้ และกลายเป็นต้นแบบของการจัดการดินเปรี้ยวในประเทศไทย
King Rama nine created many royal development projects related to land improvement to raise people quality of life. Example is the Klang Din Project. It's a research and development project about soil created by King Rama nine. It's aimed to solve the problem of very acidic soil in the south of Thailand, especially in peat swamp areas. The purpose is to understand the real cause of acid soil and find the correct and long-term solution. The result is that peat soil area can be used for agriculture again, and it become a model for solving acid soil problem in Thailand.
เนื่องในวันที่ ห้า ธันวาคม วันคล้ายวันพระราชสมภพของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช รัชกาลที่ เก้า วิทยาลัยเทคโนโลยีธุรกิจแฟชั่นนานาชาติ จึงจัดกิจกรรม น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ รัชกาลที่ เก้า พระผู้ทรงอุทิศพระวรกาย พระสติปัญญา เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนไทยอย่างไม่หยุดยั้ง โดยเฉพาะด้านการจัดการทรัพยากรดิน น้ำ ป่าไม้ และสิ่งแวดล้อม พระองค์ทรงเป็นพระบิดาแห่งการอนุรักษ์ดินและน้ำของไทย ทำให้องค์การสหประชาชาติ ประกาศให้วันที่ ห้า ธันวาคม ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระองค์ เป็นวันดินโลก เพื่อยกย่องพระเกียรติคุณ และให้ทุกประเทศตระหนักถึงความสำคัญของดิน ที่เป็นรากฐานของชีวิต
วันที่ ห้า ธันวาคม เป็นวันสำคัญ เนื่องด้วยเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ซึ่งปวงชนชาวไทยน้อมรำลึกถึงพระองค์ในฐานะเป็นวันพ่อแห่งชาติ วิทยาลัยเทคโนโลยีธุรกิจแฟชั่นนานาชาติ จึงจัดกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ Memory of King Rama Nine และวันดินโลก ซึ่งได้รับเกียรติจากคุณนฤนันมนห่วงทรัพย์ สมาชิกสภากรุงเทพมหานครเป็นผู้วางพวงมาลา
ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวนฤนันท์มนห่วงทรัพย์ ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ วิทยาลัยวิทยาลัยเทคโนโลยีธุรกิจแฟชั่นนานาชาติ ข้าพระพุทธเจ้าสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันเป็นล้นพ้นของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และที่สำคัญที่สุด พระราชกรณียกิจที่พระองค์ทรงได้ทั้งคิดและทำเพื่อพสกนิกรชาวไทย จะเป็นที่จดจำและที่ระลึกถึงตลอดชั่วกาลนาน ทัสถิตในดวงใจนิรันดร์ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
หลังจากนั้นยังได้มีการจัดกิจกรรมปลูกต้นไม้เนื่องในวันดินโลก โดยนักศึกษา IFB ได้ปลูกดอกมะลิร่วมกับเจ้าหน้าที่เขต และได้รับเกียรติจากคุณกันตีนีประทุมนันท์นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการพิเศษ สำนักงานเกษตรพื้นที่หนึ่ง
สวัสดีค่ะ นฤนันท์มนห่วงทรัพย์นะคะ สมาชิกสภากรุงเทพเขตคลองสามวาหรือว่าสกมิงนะคะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะคะมาร่วมกิจกรรมค่ะ กับวิทยาลัยนะคะแฟชั่นนานาชาตินะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยค่ะ กิจกรรมที่ได้น้อมรำลึกนะคะในพระมหากรุณาธิคุณนะคะของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะคะ และที่สำคัญที่สุดค่ะ ก็ได้เห็นในพระราชกรณียกิจนะคะ เกี่ยวกับโครงการแกล้งดินนะคะ ที่น้องๆนะคะ ทั้งในด้านเกี่ยวกับ international part นะคะ แล้วก็ภาษาไทย part นะคะ ที่ได้พูดถึงกล่าวถึงในพระราชกรณียกิจนี้นะคะแล้วก็ทำให้เราได้เห็นเลยค่ะว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้านะคะ ท่านทรงมีพระราชดำริที่ดีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยค่ะ แล้วก็ได้ร่วมกันปลูกต้นมะลิด้วยค่ะ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ทำให้น้องๆเนี่ยได้เห็นเลยว่าเป็นสิ่งที่พวกเรานะคะ ควรเริ่มต้นเป็นพื้นฐานค่ะ คือการได้เรียนรู้กิจกรรมดีๆ ที่เป็นพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
สวัสดีค่ะ กันตินี ปทุมนันท์ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการพิเศษ สำนักงานเกษตรพื้นที่หนึ่ง กรมส่งเสริมการเกษตรค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมกับทางวิทยาลัยเทคโนโลยี ธุรกิจแฟชั่นนานาชาติ เขตคลองสามวานะคะ ก็วันนี้ได้เข้ามาทำกิจกรรมในการปลูกต้นไม้นะคะ แล้วก็กิจกรรมวันดินโลก ซึ่งความสำคัญของวันดินโลกนี้ก็เราก็ในฐานะสังคนในเมืองนะคะ เราก็เน้นให้มีพื้นที่สีเขียวให้เยอะๆนะคะ แล้วก็โดยการส่งเสริมการปลูกผักในพื้นที่ให้เป็นพื้นที่สีเขียว ปลูกผักรับประทานเพื่อสุขภาพต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ